พอมี พอกิน พออิ่ม พอสุข รู้จักพอ ก็ร่ำรวยอย่างแท้จริงแล้ว นั่นแหละ ข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด โอมอริยธรรมชานติ เหมือนดังใส่ปีกบินหนี เปรียบเหมือนดังโนรี จากคอนไม่ย้อนคืนมา ลืมถิ่น ลืมจนสิ้นนำพา ลืมลงจนเสียค่า ติดบ่วงพรานใจมอง เสียดายที่เฝ้าปองรัก ต้องช้ำใจยิ่งนัก เมื่อคนแย่งรักไปครอง ลง เชื่อ เจ้าจะน้ำตานอง ยามเขาเมินมีของ เจ้าจะมอง โศกตรม ทั้งรักทั้งแค้นแน่นสวง ห่วงเหลือสุดใจ เตือนแล้วอย่าไป ลง ลม เขาชิดชมเชยชั่วคราวตัวเจ้าจะตรม เจ้าจะคืนคม อุรา น้ำตาเจ้ารินลังนองเมื่อเขาเมินไม่ มองผู้คนจะซ้ำนินทา ช้ำจิต ปล่อยชีวิตโรยรา สอนศพไปนี้นะ ไม่กลับมาให้เห็น